เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร
ดูเหมือนจะสังหารเจ้าเฟิงห่าวไม่ได้แล้วข้าควรรีบล่าถอยจะดีกว่า
อาณาเขตแรงโน้มถ่วงเร้นลับ
บัดซบเหตุใดร่างกายจึงไม่ฟังคำสั่งข้ากัน
เข็มกลืนเทพ
นี่มัน เฮ้ยแย่แล้ว นายน้อยพวกมันฆ่านายน้อยไปแล้ว ตระกูลของพวกเราไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่
ฮึเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าก่อนเลย ข้าอูเหินไปเช่นนี้ตระกูลอูจะยอมปล่อยไปงั้นหรือ ไม่ต้องห่วงตระกูลอูไม่กล้าแสดงตัวออกมาโจ่งแจ้งหรอก เพราะเหตุใด อูเหินยังไม่ได้ประกาศเลยว่าตนเองเป็นใคร ดังนั้นใครจะพิสูจน์ได้กันว่าเราเป็นคนฆ่าอูเหิน หากตระกูลอูคิดจะล้างแค้นให้อูเหินอย่างโจ่งแจ้ง มันจะต้องยอมรับว่าพวกมันมาบุกรุกอาณาจักรซีหลาน และทางราชวงศ์ไม่มีทางปล่อยพวกมันไปแน่ ตระกูลอู
อะไรนะอูเหินตายแล้ว
ผู้นำตระกูลอู อูหนง
นายน้อยนายน้อยถูกเฟิงห่าวจากอาณาจักรซีหลานฆ่าขอรับ เฟิงห่าวเป็นไปไม่ได้มันแค่ขอบเขตเทวะมันจะสู้กับอูเหินได้ยังไงกัน
มีเพียงเฟิงห่าวขอรับ
ยังมีอีกคนหนึ่งเขาคือมารขอรับ มารกลับเป็นมัน เฟิงห่าวเจ้าอย่าเพิ่งรีบดีใจนักข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้แน่นอน
3 เดือนต่อมา หลังสงครามอาณาจักรซีหลานได้ครอบครองอำนาจของอาณาจักรทั้งห้าในคราวเดียว เมืองหลวงก็ได้ขยายพื้นที่ไปอีกหลายเท่า เฟิงห่าวผู้กอบกู้แห่งอาณาจักรซีหลานได้กลายเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ของอาณาจักรซีหลานอย่างไม่ต้องสงสัย
ท่านแม่นี่ใครหรือขอรับ
นี่คือผู้กอบกู้แห่งอาณาจักรซีหลานของเรา ท่านเฟิงห่าว หมัดสายฟ้า สายฟ้าเชือดเฉือน ท่วงท่าสี่พยัคฆ์ จำได้หมดหรือยัง
ไอ้จำได้ก็จำได้อยู่แต่ด้วยพรสวรรค์ของพวกเราเกรงว่า
ข้าทำได้ เหตุใดพวกเจ้าจะทำไม่ได้ หรือว่าเจ้าไม่มีสายเลือดของตระกูลเฟิงไหลเวียนอยู่ในร่างกายงั้นหรือ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับตระกูลเฟิงไม่ได้อยู่ที่ข้าเฟิงห่าวเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ยังจำเป็นต้องหวังพึ่งแรงกายแรงใจของพี่น้องเช่นพวกเจ้าด้วย พวกเจ้าคือความหวังของตระกูลเฟิง และพวกเจ้าจำเป็นต้องปกป้องลูกหลานของพวกเราจากบุคคลภายนอก
ขอรับ ตอนนี้ชื่อเสียงของน้องหาวกับตระกูลเฟิงเองก็ดูเหมือนจะเหนือกว่าตระกูลหัวแล้วนะ แถมพวกเขาก็อยู่แต่ในอาณาจักรซีหลาน เหตุใดเจ้าต้องเข้มงวดกับลูกหลานตระกูลเฟิงเช่นนี้ล่ะ
ข้าได้ทำให้ตระกูลอูโกรธแค้นแล้ว แม้ตอนนี้พวกมันจะยังไม่ตอบโต้อะไร แต่มันไม่มีวันปล่อยไปแน่ เมื่อเทียบกับกองกำลังของราชวงศ์ภูมิหลังของตระกูลเฟิงนับว่าอ่อนแอมาก เอ๊ะ แล้วเฉิงหนานน้อยอยู่ไหนแล้วล่ะ
ฮึฮึมันจะไปไหนได้อีก มันก็ต้องไปหาแม่นางหิมะผู้นั้น เพื่อเกลี้ยกล่อมอยู่แล้ว
พวกท่านรออยู่ที่บ้านตระกูลเฟิงไปก่อน ข้าจะไปที่สถาบันเฟิงเย่เสียหน่อย ในสถาบันก็ยังมีรูปปั้นของข้าด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหายุ่งยาก ดูเหมือนว่าข้าจะต้องพยายามทำตัวไม่เด่นเสียแล้ว
ท่านอาจารย์ข้าขอเข้าไปได้หรือไม่ คุณ ท่านคือท่านเฟิงห่าว
ท่านรู้ได้ยังไง
ทุกคนมาเร็ว ท่านเฟิงห่าวอยู่นี่แล้ว อย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้เชียว เอ๊ะ ท่านเฟิงห่าวการที่ท่านกลับมาสถาบันครั้งนี้ ท่านมีอะไรจะชี้แนะเหล่าศิษย์น้องหรือไม่ขอรับ ท่านมีคำชี้แนะเกี่ยวกับแนวทางพัฒนาสถาบันเฟิงเย่ในอนาคตหรือไม่ขอรับ ท่านคิดอย่างไรกับอนาคตของอาณาจักรซีหลาน
หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ข้าคงปีนกำแพงเอาแล้ว ฉิวฉิวน้อย ฉิวฉิวน้อยเจ้าจะไปไหน ทุกครั้งที่ฉิวฉิวน้อยเคลื่อนไหว มันมักจะเกี่ยวกับสู้อูหรือว่า ฉิวฉิวน้อยรอข้าด้วย
ท่านเฟิงหาว ท่านเฟิงหาวอย่าเพิ่งไปขอรับ ทุกคนไม่ต้องไล่ตามไปแล้ว ท่านเฟิงหาวคงมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ
หอฝึกฝนเป็นที่นี่งั้นหรือ ข้ารู้แล้วอยู่วิ่งได้แล้ว เฮ้อ คนพวกนี้จริงๆเลย ทำเช่นนี้ข้าเองก็รู้สึกกดดันนะ ผู้อาวุโสสาม
ท่านเฟิงหาว ท่านมาที่นี่ทำไมงั้นหรือ
ผู้อาวุโสสามท่านเรียกข้าว่าเฟิงห่าวดีแล้ว
เพียงไม่กี่ปีเจ้าเด็กนี่ก็แซงหน้าข้าไปไกลเสียแล้วช่างคิดไม่ถึงจริงๆ
คุณสมบัติสายฟ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ว่าขอบเขตพลังจะสูงแค่ไหนก็ยังคงได้รับผลกระทบ
จี๊ดจี๊ด
ฉิวฉิวน้อยเจ้ากำลังทำอะไร
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
ข้างหน้าเหรอ หมายถึงให้เข้าไปข้างในลึกๆงั้นหรือ
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
สมกับเป็นฉิวฉิวน้อยจริงๆ ถึงกับต้านคุณสมบัติสายฟ้าได้
โอ้ยเจ็บ
ที่นี่ขอบเขตเทวะอย่างข้าจะเข้าไปได้แน่หรือ หลังประตูเหล็กบานนี้ข้างในนั้นเป็นพื้นที่สายฟ้าร่ำร้องจริงๆ ไปดูกันเถอะ
ฮึอึอึ
รุนแรงมากแม้พลังของมันจะอยู่แค่ขอบเขตเทวะอาณาจักรอวัยวะภายในขั้นสี่แต่เนื่องจากมันเป็นคุณสมบัติสายฟ้าข้าจึงไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ชิวๆน้อยล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นวิ่งเข้าไปในนั้นนะ ข้าต้องหาวิธีดูดซับคุณสมบัติสายฟ้านี้ให้ได้ เฮ้อ แค่ยืนเฉยๆก็รู้สึกได้เลยว่ามันทรงพลังมาก เอ๋คนพวกนี้คงจะเป็นพวกอาวุโสของสถาบันเฟิงเย่ที่สละชีวิตเพื่อสำรวจโลกสายฟ้าล่ำร้องสินะ หลุมเหรอ ข้างในนี้คงเป็นแก่นของเขตแดนสายฟ้าสินะ
ฮึ
เฮ้ หากข้ายังไปไม่ถึงขอบเขตเทวะขั้นสี่เกรงว่าข้าคงไม่อาจเข้าไปในหลุมนี้ได้ ด้วยความสามารถในตอนนี้ หากข้าฝืนเข้าไปก็มีแต่ตายเท่านั้น ชิวชิวน้อย ชิวชิวน้อยเจ้าอมอะไรไว้นะ สิ่งนี้มันซวนอู เจ้าคงจะไม่ได้บอกว่าให้ข้ากินสิ่งนี้หรอกนะ ไม่เอาไม่มีทางเด็ดขาด
ติดคอติดคอ
นี่มันคุณสวัสดิ์สายฟ้า หลอมรวม วันที่3
อะไรนะยังไม่ออกมาหลังจากเข้าไปในพื้นที่สายฟ้าร่ำร้องได้2 วันแล้วงั้นหรือ นี่ก็เกือบ3 วันแล้ว ต้องบอกกล่าวให้ท่านบรรพบุรุษไปดูแล้ว ท่านบรรพบุรุษพบอะไรหรือไม่ขอรับ นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน หรือว่าเขามีร่างกายคุณสมบัติสายฟ้า คุณสมบัติสายฟ้ามันคือคุณสมบัติในตำนาน ท่านบรรพบุรุษข้างในเป็นอย่างไรบ้างขอรับ เขากำลังบ่มเพาะอยู่เขาปลอดภัยดีไปกันเถอะ บ่มเพาะเหรอบ่มเพาะในพื้นที่สายฟ้าร่ำร้องเนี่ยนะเจ้าเด็กนี่สมกับเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ
เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ